ข้อต่อสวมเร็วเสร็จไวในพริบตา อ่า มีทั้งรุ่นอลูมิเนียมนะคะ ผสมและรุ่นพลาสติกสีขาวเป็น พี อี เนื้อเกรดดีนะคะ นี่เราก็มา test ทดสอบต่อสายยาง หนึ่ง นิ้ว และสายส่งน้ำสายดับเพลิงอะค่ะ สายสีขาวอะค่ะ ให้ลูกค้าชมกันนะคะ ข้อต่อมีทั้งพลาสติกและตัว อ่าอลูมิเนียมนะคะ ใครสนใจตอนนี้จัดโปรโมชั่นนะคะ ซื้อ สาม ชุดแถม หนึ่ง ชุด จะเบอร์เดียวกันหรือคะได้คำว่าคะคือสมมุติว่าลูกค้าสั่งตัว หนึ่ง นิ้ว สาม ตัว แถม หนึ่ง นิ้ว หนึ่ง ชุด อีก หนึ่ง ชุดนะคะ ได้ฟรีอีก หนึ่ง ชุด หรือถ้าลูกค้าจะสั่ง สอง นิ้ว นิ้วครึ่ง หนึ่ง นิ้ว ก็คือจะแถมตัว หนึ่ง นิ้วฟรี คือแถมตัวเล็กที่สุดนะคะ หรือถ้าลูกค้าจะสั่ง สอง นิ้ว สอง ตัว หนึ่ง นิ้ว หนึ่ง ตัว แล้วเลือกของแถมเอาตัวเล็ก หนึ่ง นิ้ว หรือนิ้วครึ่งก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ แถมตัวที่มีราคาเล็กสุดนะคะ ไม่ใช่ว่าซื้อ สอง นิ้ว สาม ตัวแถม แปด นิ้วอย่างนี้ไม่ได้นะคะ ผิดกติกา อ่ายกตัวอย่างให้ดูอีกรอบหนึ่ง ถ้าสมมติว่าลูกค้าซื้อข้อต่อสวมเร็วนะคะ สั่งเจ๊สองนิ้วอย่างเงี้ยสองตัว สั่งนิ้วครึ่งหนึ่งตัว อ่า เป็นหนึ่งชุดอะค่ะ มีเข็มขัดด้วยหนึ่งชุดอย่างเงี้ย รวมกันเป็นสามชุด จะขอแถมเป็นนิ้วครึ่งหรือหนึ่งนิ้วได้ อ่า แต่ขอแถมเป็นสองนิ้วไม่ได้ ลูกค้าต้องซื้อสองนิ้วสามชุด แล้วก็แถมนิ้วครึ่งหนึ่งชุดอย่างเงี้ยได้นะคะ ตัวอย่าง อ่า แถมตัวที่มีราคา อ่า เล็กสุดในชุดนะคะ อ่า แล้วก็หนึ่งคำว่าหนึ่งชุดของเจ๊ คือ จะมีข้อ อ่า เข็มขัดรัดสายนะคะ สแตนเลสของทาการ่าให้ด้วยนะคะ ตรงด้านบนนะคะหนึ่งตัวคือมีตัวผู้ตัวเมีย ข้อต่อสวมเร็วตัวผู้ตัวเมีย และ รวมข้อต่อ รวมเข็มขัดสแตนเลสของทาการ่าให้อีกสองตัว เรียกว่าเป็นหนึ่งชุดนะคะ สนใจจะเอาเป็นเกรดมิเนียม อลูมิเนียมนะคะ อ่า ดีหน่อย ทนทานหน่อย ก็เลือก เกรด B หรือถ้าจะเอาเกรด C เป็นพลาสติก พี อี สีขาวนะคะ พี อี เนื้อ พี อี นะคะ เหนียวแน่นหนึบนะคะ ก็สั่งได้โปรโมชั่น ซื้อวันนี้นะคะ จะเอาเป็นรุ่นอลูมิเนียมหรือพลาสติกก็สามารถ อ่า คะรุ่นได้ แถมสินค้าที่ราคาถูก ในชุดนั้น เช่นถ้าคุณสั่ง สอง นิ้วกับนิ้วครึ่ง เราก็คิดราคาตัว สอง นิ้วและตัวที่สี่คือตัวที่แถมนะคะ คือฟรี ซื้อ สาม ชุดแถม หนึ่ง ชุดนะคะ หนึ่ง ชุดก็จะมี ตัวข้อต่อผู้เมียเนี่ยที่มันประกบกันสายต่อสาย และจะมีเข็มขัดสแตนเลส ของทาการ่านะคะ ให้อีกสองตัว หนึ่ง ชุด เนี่ยค่ะ ใส่ได้ชัวร์ไม่มั่วนิ่ม ต้องร้านเจโหดการเกษตรค่ะ
วันหยุดงดรับสายงดตอบไลน์วันอาทิตย์อย่าคิดโทรมา วันหยุดไม่มีใครมาทำงาน ไม่มีคนรับสายนะจ๊ะ